สวัสดีครับผมนายเจนัสสิทธิ์น้อยนะครับผมรหัสนักศึกษา 58122530109 ครับ
สวัสดีครับ ผมนายพัชรพล กีนาพรครับ รหัสนักศึกษา 58122530134 ครับ
ครับผมจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีนะครับผมคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมนะครับผมสาขาวิชาเทคโนโลยีไฟฟ้าครับผมวันนี้กลุ่มผมจะมานำเสนอเครื่องบีบอัดขวดพลาสติก นะครับผมขนาด 600 ซีซีนะครับผมแบบกึ่งอัตโนมัตินะครับนี่ครับผม ขอบเขตในการวิจัยนะครับผมเพื่อช่วยประหยัดเวลานะครับผมลดแรงงานนะครับผมที่จากเดิมใช้คนนะครับและใช้มีดนะครับผมในการกรีดข้างขวดนะครับผมซึ่งเป็นอันตรายต่อผู้ประกอบการนะครับรายย่อยนะครับจุดประสงค์ที่ทำก็เพื่อว่าผู้ประกอบการรายย่อยที่จะนำไปขายต่อนะครับผม ให้กับผู้ประกอบการในระดับอำเภอหรือระดับจังหวัดต่อไปนะครับผมเพื่อประหยัดพื้นที่ในการจัดเก็บนะครับผม และเพื่อความสะดวกนะครับผม ครับผมในอุปกรณ์ของเครื่องจะมีดังนี้นะครับผม ครับผมอุปกรณ์นะครับผมหนึ่งนะครับจะมีมอเตอร์นะครับผม ขนาด1/2แรงม้านะครับผม1ตัวนะครับผม และจะมี มูเล่ ขนาด2นิ้วนะครับผมออกจากมอเตอร์นะครับผมเพื่อส่งถ่ายกำลังนะครับผม ส่งถ่ายกำลังมายัง มูเล่10 นิ้วนะครับผมและในเพลาเดียวกันนะครับผมนี่คือตัวเพลามีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง1นิ้วนะครับผม ในเพลาเดียวกันจะมีมูเล่ขนาด2 นิ้วครึ่งนะครับผม2 นิ้วครึ่ง เพื่อส่งถ่ายกำลังมายังที่มูเล่ขนาด14 นิ้วนะครับผมในแกนเพลาตัวที่2นะครับผมและจะมีตัว จานเหล็กนะครับผมเป็นเหล็ก วงกลมนะครับผม เพื่อมาทำเป็นข้อเหวี่ยงนะครับ ในการ ดันนะครับผมดันตัวแขนชักนะครับ เพื่อไปอัดขวดพลาสติกนะครับผม นี่ครับ แล้วก็จะมีตัวบรรจุขวดนะครับผม อย่างเช่นตัวนี้เลยครับ ครับผมในการบรรจุ ในแต่ละเที่ยวนะครับผมสูงสุดจะได้6 ขวดต่อ1ช่องนะครับผม6 ขวดต่อ1กระบอกอัดนะครับ ครับผม และหลักในการทำงานนะครับผม หลักในการทำงาน จะมีตู้ control นะครับ1ตู้ จะมีตู้ control 1ตู้นะครับผม จะมีไฟแสดงสถานะการทำงาน3สีนะครับคือแดงเหลืองและก็เขียวนะครับผม และ push button switch นะครับผมเป็นสวิตช์สั่งการการทำงานนะครับผม นี่นะครับภายในตู้ control จะมี เบรกเกอร์นะครับ1ตัวนะครับผมแล้วก็มี magnetic contactor นะครับแล้วก็ overload relay นะครับผมเป็นตัวตัดไฟนะครับในกรณีที่ใช้ไฟเกินนะครับผมหรือว่ามอเตอร์มีความร้อนมากเกินไปนะครับ ครับผม ก่อนจะทำงานนะครับผมให้เปิดที่เบรกเกอร์ก่อนนะครับเพื่อจ่ายไฟเข้าที่ หน้าสัมผัส magnetic นะครับผมและระบบการ control นะครับนี่ครับผม การทำงานก็เมื่อที่ เวลาเราจะทำงานนะครับผม ไฟแสดงสถานะการทำงานจะขึ้นเป็นสีแดงก่อนนะครับนี่คือการหยุดนะครับผมไม่มีการทำงาน stop นะครับ เมื่อเรากดปุ่มสีเขียวนะครับผม ตัวมอเตอร์จะทำงานนะครับผมและเครื่องก็จะทำการบีบอัดนะครับสองข้างเลยครับ
ครับผม
เริ่มต้นการทำงานนะครับผมก็เครื่องก็จะทำการบีบอัดเลยนะครับผมนี่นะครับ ครับผมเมื่อทำการบีบอัดเสร็จแล้วก็นี่นะครับผม ทำการปิดนะครับ ครับผมนี่นะครับหลังจากทำการบีบอัดเสร็จแล้วนะครับผมขวดน้ำก็จะ ย่อลงมานะครับจากขนาดเดิมประมาณ 40-50% นะครับผม เพื่อช่วยเพิ่มพื้นที่ในการจัดเก็บนะครับในการนำส่งต่อผู้ประกอบการรายใหญ่ต่อไปนะครับผมขอบคุณครับ